สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว นี้เป็นแผ่นดักยุงและแมลงนะครับ เป็นแผ่นดักยุงและแมลง คือผมมาใช้มาตลอดเลยนะ ที่เนี้ยนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะ อันนี้มันจะเป็นไซส์ใหญ่ คือที่ร้านเนี่ยเขาจะมีหลายไซส์หลายขนาด จะมีเป็นสีเหลืองกับสีฟ้านะครับ เป็นสีน้ำเงิน ก็จะมีขนาดเล็กเนี่ยประมาณ 15x20 ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แล้วจะมีขนาดกลางขึ้นมา 20x25 แล้วก็มีขนาด 20x30 แล้วก็มีขนาด 25x30 ก็คือเป็นไซส์นี้เลยนะครับ จะเป็นแผ่นค่อนข้างใหญ่นะครับ เฮ้ยผมว่ามันใช้ดีนะ เป็นแผ่นดักแมลงแบบนี้นะครับ บ้านใครมีแมลงมีอะไรยุงมีอะไรเยอะเนี่ย ผมทุกวันนี้ผมไม่ได้มาแขวนข้างนอกบ้านแล้ว เพราะว่าผมเอาคือนอกบ้านยังไงมันก็คงกันไม่ได้หรอกนะ บางคนเขาไปติดในสวนกันในสวนในต้นไม้ดักแมลงที่มันจะมาทำลายที่มันเป็นแมลงที่มาทำลายผลไม้อะไรเขาก็เอาไปแขวนตามต้นไม้กันนะครับ ก็ดักได้เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าผมว่าเอามาติดในบ้านทุกคนเอามาดักยุงในบ้านได้นะ คือผมซื้อหลอดแบล็คไลท์อ่ะสีม่วงๆนะครับ ซื้อมาผมก็มาเปิดไว้แล้วก็เอาเนี้ยติดกับข้างฝาไว้นะครับโหยุงกับแมลงมาติดเต็มเลยอยู่ในบ้านเนี่ยดักได้ดีมากเลยนะครับ ในบ้านเราเนี่ยมันไม่ต้องมีเสียงอะไรรบกวนเลยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นด้วยหลอดไฟหลอดเดียวนะครับ นี่มันจะเป็นแผ่นอย่างเงี้ยเลยมีหลายขนาดนะครับ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ อันเนี้ยอย่างผมไซส์เนี้ย25x30อันเนี้ย12 บาทนะครับผม เดี๋ยวจะไป test ได้ดูนะครับ ว่าผมใช้ยังไงในบ้านนะก็แค่แปะไปกับข้างฝาแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เอาหลอดไฟแบล็คไลท์มาติดข้างหน้าอันหนึ่งนะครับ มันก็ยุงมันชอบแสงสีม่วงไงมันก็จะมาตอมแต่เนี้ยมันก็จะมาเกาะข้างฝาเกาะอะไรเงี้ยแล้วนี่มันเป็นมันๆด้วยมันก็เกาะเสร็จก็ติดหนึบเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันล้างน้ำได้นะ ตัวนี้มันบางคนเนี่ยเขาไว้ในสวนเนี่ยเวลาฝนตกหรือโดนน้ำค้างอ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอความชื้นพอน้ำมันแห้งไปมันก็กลับมาเหนียวเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าพอเราติดเยอะๆแล้วเนี่ยเราก็เอาไปล้างน้ำได้อยู่หลายครั้งอยู่นะครับ ประมาณ 3-4 ครั้งแล้วกาวก็ถึงจะหมดนะครับ เพราะนั้นมันใช้ซ้ำได้มันค่อนข้างที่จะคุ้มเนื้อแผ่นถึง 12 บาทเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปติดตั้งนะครับ แล้วก็ทดสอบให้ดูเปิดหลอดไฟแบล็คไลท์ให้ดูว่าเฮ้ยพอติดปุ๊บเนี่ย ยุงมาเลยแมลงหวี่อะไรในบ้านใครมีแมลงอะไรเยอะๆเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับทุกคนดูในอันเก่าที่ผมติดไว้เห็นไหมซื้อหลอดแบล็คไลท์มาอันหนึ่งนะครับเป็นหลอดเป็นแบบขั้ว E27 ธรรมดานี่แหละแล้วก็ใส่โคมไฟแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไอ้แผ่นอันนั้นมาแปะไว้แบบนี้นะครับแผ่นดักแมลงแผ่นดักยุงนะครับผมมาแปะไว้ข้างๆแบบนี้ดูนะครับได้เยอะเลยนะอยู่ในบ้านเนี่ยอันนี้คือเปิดแต่ว่าอันนี้มันคือเห็นมันเยอะแบบนี้คือมันนานแล้วหลายวันแล้วนะครับ เนี่ยดูดิมันก็มาติดนะเพราะว่ามันไอ้ไฟนี้มันเป็นไฟล่อแมลงนะครับไฟดึงดูดแมลงมันชอบโทนแสงสีนี้นะครับมันก็จะมาติดนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนแผ่นอันนี้หน่อยอันนี้รู้สึกว่าแผ่นมันเล็กไปนะผมก็เลยเอาใช้เป็นแผ่นใหญ่นะครับ2แผ่นมาลองแปะดูนะครับผมโอเคนะครับนี่ผมก็เอามาติดกับหลอดไฟแบบนี้เลยเห็นไหมใช้หลอดไฟนะครับตอนนี้มันจะเป็นหลอดแบล็คไลท์นะเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะครับส่วนตัวขาโคมไฟก็ไปลองดัดแปลงกันเอานะครับเนี่ยแล้วก็ผมก็มาติดไว้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับติดไว้กับข้างฝาแบบนี้นะครับลอกเอาพลาสติกออกก่อนนะครับตอนนี้ก็จะเหนียวๆแล้วเห็นไหมนะครับคือเวลาแมลงหรือยุงมานะครับจะมาตอมแล้วมันชอบมาเกาะข้างๆกับหลอดไฟนะครับมันไม่ได้มาเกาะที่หลอดไฟนะมันจะมาเกาะไอ้ตรงวัสดุมันวาวอะไรแบบนี้นะครับมันชอบมาเกาะแบบนี้กันนะครับ ก็ประมาณนี้นะถูกดีแล้วผมก็เลยใช้ซื้อเป็นแผ่นใหญ่เลยคือตอนแรกอ่ะนี่ผมเอาอันเก่าให้ดูนะครับ นี่คือตอนแรกอันเก่านะมันเป็นแผ่นเล็กไงไม่สะใจนะครับไม่สะใจนี่ผมใช้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับจริงๆแล้วว่ามันก็พอที่จะเอาไปล้างแล้วก็เอาวนกลับมาใช้ซ้ำได้นะน่าจะประมาณ 3-4 ครั้งนะครับคือไปล้างเอาตัวแมลงออกอ่ะแล้วก็เอากลับมาใช้ซ้ำได้เดี๋ยวผมจะลองล้างให้ดูก็แล้วกันนะครับผมแต่ว่าทีนี้ผมเลยพอดีต้องการเปลี่ยนให้แผ่นมันใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อจะได้ดักแมลงได้เยอะขึ้นเนี่ยก็แปะกันทำง่ายๆแบบนี้นะครับไม่ต้องมาช็อตไฟฟ้าไม่ต้องอะไรด้วยแปะแล้วก็หลอดไฟมันเป็นหลอดแบบหลอดแบล็คไลท์มันล่อแมลงได้ดีนะครับผมมันชอบทั้งแมลงทั้งยุงเลยบางทีมีในบ้านมีแมลงวันแมลงหวี่เนี่ยติดหมดนะครับมันชอบมาเกาะติดไอ้ตรงข้างๆกับหลอดแบล็คไลท์นะครับผมหาที่มันอาจจะเป็นมุมเป็นจุดที่มันทึบๆแสงหน่อยก็ได้นะติดเอาไว้นะครับเพราะว่ายุงอะไรเงี้ยมันชอบเข้ามาอยู่ในที่มืดๆจะได้มาเกาะบริเวณที่เราติดแผ่นกาวเอาไว้นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะใครสนใจเดี๋ยวก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับทั้งหลอดแบล็คไลท์แล้วก็ตัวแผ่นกาวดักแมลงนะครับผมแผ่นไม่กี่บาทนะผมว่ามันเป็นงาน DIY ที่แบบทำง่ายแล้วก็ได้ประสิทธิภาพค่อนข้างดีเลยนะครับผมในเรื่องของการดักยุงดักแมลงนะครับ โอเคฝากไว้แล้วกันนะครับใครสนใจก็ตามลิงก์ไปนะขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ